ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งชุดครับผมชุดง่ายๆ ตั้งง่ายๆ ใช้งานง่ายๆ แต่เสียงไม่ธรรมดาสำหรับชุดนี้ครับชุดนี้มาในราคาแค่หมื่นนิดๆครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เท่านั้นสำหรับชุดนี้ครับอุปกรณ์ทุกอย่างได้ครบว่าเป็นครับ ตัว Power Mix ครับผมครับได้ไปหมดครับไม่ว่าเป็นทางด้าน อี คิว แยกอิสระเอฟเฟกใน mix เรายังมีครับในชุด นี่ครับแถมสายเปิดเพลงให้ด้วยครับผมครับหรือเป็นไมค์สายอีกหนึ่งตัวแล้วก็แถมมาเป็นในชุดด้วยนะครับผมครับ mix ตัวนี้ยังสามารถเปิดระบบเป็นบลูทูธได้เลยสำหรับตัวนี้ครับผมครับทีนี้ผมพาไปดูข้างหลังครับว่าตู้เรามีอะไรบ้างครับผมครับชุดนี้ผมจัดให้เทอร์โบสิบห้านิ้วหนึ่งใบครับผมครับตัวนี้ได้เบสแบบแน่นๆโทนแข็งครับแนะนำเลยเทอร์โบสิบห้านิ้วถึงเป็นตู้สิบห้านิ้วเราแบบตู้ออกแบบสูตรนานพอสมควรสำหรับตัวนี้ครับเสียงกลางก็เป็นคอลัมน์ หกจุดห้า นิ้วไปด้วยสองใบครับผมครับหนึ่งใบก็มีครับกลางสามดอกและหนึ่งดอกครับผมถือว่าคุ้มมากงานตู้เราเป็นงานไม่อัดทั้งหมดไม่ว่าเป็นเสียงกลางเสียงเบสเป็นงานไม่อัดทั้งหมดครับผมครับราคาแพงแต่บอกเลยครับว่างานไม่อัดใช้งานได้ทนหลายปีแน่นอนครับใช้จนรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนดอกขาดแล้วเปลี่ยนดอกอีกตู้ก็ยังใช้ได้อยู่ปกติเหมือนเดิมครับในชุดมีสายตู้พร้อมครบทุกอย่างไปถึงครับหนึ่งลูกค้าแค่เสียบไฟอย่างนี้เส้นเดียวก็สามารถใช้งานได้เลยครับกับชุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ
ของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้วานะของแท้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 แท้วานะแค่นี้นะของแท้แท้วากูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนสติงกูแน่ๆกูจะถีบแท้กูจะถีบแท้จะโดนตีนถีบหน้ากันแท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้อะ ของจริงไหมเรามึงก็ดูทั่วมึงจะถีบหน้ามึงไม่ได้มารั่วหลักคนละกระโทกอะโดนแล้วกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วกูดึงมึงกระแทกแทกหน้าแล้วกระถีบแล้วกระแทกวันหน้ามึงก็โยกแล้วกระแทกวันหน้ามึงก็ลุดแล้วกระแทกจะช็อตแล้วก็ช็อตแล้วก็แทงกระโถกกระทากระโทกกระแทก ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะนะของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้วะเฮ้ยของแท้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 แท้วะนะแค่นี้นะของแท้แท้วะ มาดิมาดิมาดิ หยอกนะพี่หยอกนะ
อันนี้หยอกกันเหรอ
การแสดง
อย่าไปล้อเล่นกับพี่เขาสิ
เราหยอกกันเอง แกนั่นของแท้แท้ของความผิดของแก
เป็นครับฟังเสียงครับบอกเลยว่าชุดนี้ครับกลางครับได้โทนแบบแข็งๆแบบพุ่งๆเสียงเบสครับก็โทนแข็งโทนพุ่งเหมือนกันสำหรับชุดนี้ครับชุดนี้สิบห้า หนึ่งกลางอีกสองก็ถือว่าคุ้มมากครับสำหรับใครที่ชอบแบบหนึ่งคูณสองประมาณนี้ตั้งแบบสวยๆก็ชุดนี้ครับพร้อมด้วยอุปกรณ์ Power Mix ไปด้วยครับแบบลูกค้าใช้งานแบบง่ายๆคนที่ไม่เป็นอะไรครับชุดนี้ก็สามารถตอบโจทย์ท่านได้เลยสำหรับชุดนี้ครับผมแล้วก็เอาใจคอร้องคาราโอเกะมีเอฟเฟกต์ใน mix นี้ด้วยครับผมกับราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเอกซาวด์ผมคุณครับผม